สวัสดีค่ะกลับมาเจอกับหมอแก้วแม่นชัวร์กับแนวทางการเสี่ยงโชคประจำวันที่ 22 ตุลาคม 2563 ใครจะดูดวงกับแก้วโทรเข้าเบอร์นี้ ใครจะเข้ากลุ่มหมอแก้วพารวยก็แอดด้านนี้นะคะ ฝากติดตามทั้ง 2 ช่องทางของแก้วด้วยนะคะ ไลน์ กลุ่มหมอแก้วพารวยอันนี้นะคะ ก็จะมีการให้เลขแนวทางการเสี่ยงโชคอยู่ด้านนี้ ส่วนอันนี้ก็คือการจองคิวโทรเข้ามาเบอร์ตามนี้ได้เลยนะคะ มาดูกันว่าทั้ง 7 วันควรซื้อเลขอะไรแล้วเลขอะไรจะให้โชคให้ลาภคุณ คนที่เกิดวันอาทิตย์ นะคะ กับวันจันทร์ อาทิตย์กับจันทร์2วันนี้ให้ซื้อเลขยานพาหนะ เลขรถที่ใช้ประจำนะคะ ในกรณีที่คุณมีรถอยู่แล้วหลายคันให้เลือกคันที่ใช้บ่อยที่สุด หรือคันที่วันนี้ใช้นะ หรือคันที่วันนี้ใช้หรือคันที่ใช้บ่อยที่สุด แต่ในกรณีที่คุณไม่มีรถคุณเดินทางในวันนี้ คุณเดินทางด้วยรถเมล์สายอะไร ซื้อเลขรถเมล์สายนั้นก็ได้ หรือเดินทางด้วยแก๊ปสายอะไร หรือนั่งรถ MRT หรือ BTS เสียเงินค่าสถานีไปกี่บาท ซื้อเลขค่าเดินทาง จะเฮงย้ำอาทิตย์กับจันทร์นะคะ เลขการเดินทางค่ะ ส่วนคนเกิดวันพุธ ไม่ใช่ค่ะโทษที คนที่เกิดวันอังคาร แก้วแนะนำว่าย้ำนะคะเมื่อกี้อาทิตย์กับจันทร์และนี่วันอังคาร วันนี้ให้ซื้อสมุดบัญชีเงินฝาก เงินที่มีเข้าออกเยอะที่สุดในวันนี้ในตอนนี้ค่ะ ในบัญชีมีเงินเท่าไหร่ซื้อ 3 ตัวท้ายรวมจุดทศนิยม สมมุติว่ามีเงินอยู่ที่ 1,111,933.25 บาท.25 เราก็ซื้อมันจะเป็น 3.25 เราก็ซื้อ 325 หรือตัดเล่น 25 อะไรอย่างนี้ลองดูนะคะ เงินในบัญชีมีเท่าไหร่ ซื้อเลขตัวนั้นดูนะคะ ย้ำแล้วนะ เงินบัญชีของเรานะคะ ส่วนคนที่เกิด ในวันพุธวันนี้แก้วแนะนำว่าให้ซื้อเลขเกี่ยวกับเพื่อนสนิทที่เป็นผู้หญิง ย้ำ วันพุธซื้อเลขเพื่อนสนิทที่เป็นผู้หญิง เพราะเพื่อนผู้หญิงจะให้โชคให้ลาภคุณค่ะ ส่วนคนเกิดวันพฤหัสนะคะ ได้ไพ่ผ้าไพมณีกับนางผีเสื้อสมุทรนะคะ ในวันนี้แก้วอยากให้ซื้อเลขเกี่ยวคนรักคู่ครอง ในกรณีที่คุณมีแฟนหลายๆคน คุณรู้สึกว่าคนไหนทำให้คุณเจ็บปวดที่สุด เสียใจที่สุด คุณซื้อเลขคนนั้น แต่ถ้าในกรณีที่คุณตอนนี้ไม่มีแฟนแล้วอะหรือ คือในชีวิตไม่เคยมีแฟนเลย คุณรู้สึกว่าคุณรักใครแล้วรู้สึกเสียใจกับเขามากที่สุดคุณซื้อเลขอันนั้น วันนี้นะคะ วันพฤหัสต้องซื้อเลขที่เป็นความรักแบบหม่นหมองนิดนึงจะเฮง ถ้าใครมีแฟนหลายคนก็บุญไป เลือกคนที่เขาทำให้คุณเสียใจที่สุด เลขเกี่ยวกับเขาคนนั้นนั่นแหละจะเปลี่ยนจากร้ายกลายเป็นดี วันศุกร์ให้ซื้อเลขการทำบุญศุกร์กับเสาร์นะคะ ย้ำในวันนี้ศุกร์กับเสาร์ให้ซื้อเลขการทำบุญทำทาน รับรองการทำบุญในครั้งนี้จะส่งผลดีให้กับชีวิตคุณมีโชคแน่นอน นี่จบไปแล้วนะคะกับแนวทางการเสี่ยงโชคทั้ง 7 วัน ขอให้ทุกคนที่ดูคลิปนี้มีแต่ความเฮงความรวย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 ค่ะ บ๊ายบาย